นี่นะครับวันนี้ของมาลงแล้วนะครับนี่เดี๋ยวเอาลงนี่เลยนะครับนี่คันที่เท่าไหร่อะที่สอง
โอ้ยเฮ้ย คันที่สอง
ก็คือลงไปคันนึงนะครับวันนี้วันนี้ลงอีกคันนึงเดี๋ยวลงคันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นพวก โซ่สเตอร์
ใช่
ที่ลวดไปเอาลงเลยเปิ้ลมาลุยเดี๋ยวให้ลุย
อันนี้ อันนี้สิบ สิบแปดมงกุฎ
นี่เดี๋ยวลงนะครับ
สิบห้าคะ
โอ้โห
นี่ของ ของเก่านะครับก็เยอะแล้วครับยังไม่เอาลงเลย
เอามือไว้หน่อยนะ
เฮ้ยกูรู้มาติดไหนไอ้ติดนี่
สอนไปตรงนู้น
อืม ได้ไหม
ใช่เหมือนข้างให้เขาแล้ว
ไม่ได้แบบ
สั้นอีกไง
มันบานแค่นี้เอง
สองบานคู่ดิ
มันมีอันเดียว
สอง
นี่
เอามา
เราถอดหน้ากับ
อ้าว
ฝั่งสองฝั่งอะ
ลืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ก็หนีก็ดีนะ
อืม
โอ้ยแน่นไปไหม
บ้ามันจะคุมอะไรอะดิ
คุ้ม
คุมอะไรไม่ได้อะ
เอา
คุ้มนี่นะ
หนึ่งปะ
รอให้หนึ่งนาที นี่
ไม่ถึง
ถึงไหม
ยังยังอีกหน่อย
นี่ อีกฝั่งดิเบิ้ล
เอ้าคนนี้ มันมาล่วงพี่บอยใจเย็นๆดิ
นี่
อื้อหือ
นี่อะไรไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเอาโซ่สเตอร์วางบนพเลทด้วย
เขาเล่นจะมีอยู่ไหน